ผมต้องการสร้างค้อน Sleep Attack นะครับ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราทำการสร้างอะไรก็ได้ก่อน ให้มันได้ stack ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมสร้างมาเลย อะไรก็ได้นะ แต่ต้องเป็นอาวุธชิ้นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการบวก
Ooh, Artian, you say? I'm up for the challenge.
stack ที่เราต้องเอาคือ Attack สี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือ
The ancient tech.
dis มันทิ้งซะ
I'll give it a go.
แล้วก็กด save นะครับ
Another satisfied customer.
save ตรงนี้เลย แล้วเราก็ทำวน loop จนกว่าจะได้ที่เราต้องการ โอเค สมมุติ status นี้เป็น status ที่เพื่อนๆพอใจแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการ ไม่ต้องกด save นะครับ
Another satisfied customer.
ทำการ return to title นะ ออกไปเลย เราทำการกดเข้ามาใหม่นะครับ Single Online Player โอเค พอเรากดเข้ามาใหม่ปุ๊บ แล้วก็มานี่แหละ
Come on over.
ปุ๊บ เราก็เลือกของที่เราจะสร้างนะครับ ซึ่งเป็นค้อนเนาะ
The ancient tech.
แล้วก็อันที่เราอยากได้นะครับ สมมติผมอยาก ได้เป็น
I'll give it a go.
Poison อ่ะผมก็ตัด Poison เลย Poison Attack ไปเลย
Can I proceed?
สร้างขึ้นมาปุ๊บ คราวนี้พอผมไปบวกนะครับ
Ooh,
มันก็ จะได้
Artian, you say?
ออฟเดียวกับ เมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ
I'm up for the challenge.
ดูนะ นี่ ออฟเดียวกันเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับก็ได้ออฟเดียวกันเป๊ะเลยนะ เราก็แค่วน loop นะครับ ไปอันที่เราอยากได้นะครับ แล้วเราก็ วน loop ไปให้
You can leave this to me.
เจออันที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ทำการไม่ save นะครับ กลับไปหน้า title เนาะ แบบไม่ save นะครับ แล้วก็กลับมาหน้านี้ใหม่ แล้วก็ทำการสร้างอุปกรณ์ที่เราอยากสร้างนะครับ แล้วก็บวกได้เลย แต่ขั้นตอนนี้น่าจะต้องไวนิดนึงนะครับ แล้วมันก็จะได้ออฟซ้ำกันกับรอบที่แล้วนะครับ ที่เราไม่ได้ save ไปเนาะ